สว่างนี่ ลูกศิษย์เอกของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครปฐมในลุ่มแม่น้ำอำเภอนครชัยศรี
ส่วนแม่วันทองนั้นตัวเรือของท่านนายกดำรงดีอิน
นายกตำบลท้อแท้
ครับ
วัดทองแท้
วัดทองแท้
รู้สึกว่าจะจับเรือเหมือนกันนะวันที่31ละมั้ง
ครับน่าจะเป็น12ใบพาย
นะ 32ไปพาย31ธันวาคม
ผู้จัดการออกไงครับ ถ้าได้โทรทัศน์ตรงนี้อีกเครื่องนะผมจะไม่ขออะไรแล้วครับเพราะผมปวดคอเหลือเกินครับ ดูข้างหลังนะตั้งผิดจุดครับน้องขอแค่เครื่องเดียวจบเลยครับไม่ขออะไรแล้วครับ ขอบคุณมากทำไงให้ได้
จวนแล้วจวนอะไรจวนจะออกอะไรจวนจะออกแล้ว
สวนจะออก
เหลือยาวซะเลย40
ครับ
แม่เรือนี้จากกลุ่มสัจจะแสดงว่าเรือนั้นเรือกลุ่มเงินกองทุนสัจจะ
ครับของคนหมู่บ้านสัจจะหมู่บ้าน
กองทุนสัจจะหมู่บ้าน
ครับ
นี่ล้วงลึกเหลือเกิน
เขาเก็บไว้ท้ายเรือ
ข้อมือ
ครับ
เขาเป็นทีมงานคล้ายๆกับทีมงาน ของโอท็อปอะ
ครับผม
ครับทั้งคู่ทิ้งครับ ร่องน้ำแดงครับแม่เหลืองทองน้ำเงินแม่วันทองครับ
แม่เหลืองทองพรหลวงพ่อเป็น ร่องน้ำสีแดงฝั่งจุดผู้บรรยาย แม่วันทองครับวัดตะเคียนขยับหรือวัดตะเคียนเลือดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ช่างเทพลงพายเองอีกแล้วครับ ใส่หมวกกันน็อกหรือเปล่าไม่รู้
ใจ
ใส่ใช่ไหมนั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
นั่งตรงกลางๆ
เราไปกล้านั่งหัว
ออกมาแล้ว
เป็นสัญลักษณ์เปิดแต่ไล่แปดเดียวกับพวกไม้ไผ่เต็มที่จ้วงจึงจึงจึงป่าสวายอยู่ไม่ได้ด้วยความร้ายกาจชะกาจชะกันของพี่พายเรือคู่นี้เอาไว้ร่องน้ำแดงฝั่งนี้เป็นเหลืองทองหลวงพ่อเปิดอยู่ร่องน้ำแดงเจอกับแม่วันทองวันเอ๋ยวันทองจะสองใจหรือเปล่าอยู่ร่องน้ำตรงนี้ฝั่งกระโดดไล่ที่ตีตึงมาระยะทางประมาณ400 เมตรก็ต้องซัดกันตามเรือตามวิ่งดูใช่ไหมมองตามสายตาร่องน้ำแดงกันไม่ออกบอกไม่ได้ร่องน้ำเงินแม่วันทองขยี้แล้วขยี้แล้วจะแสงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มันใส่กันแบบนี้เขาบอกว่าใส่กันคุณตรบลงตลาดมาเลยเหลือทั้งคู่กอดคอสมันเจอเสมอกันเลยแม่เหลืองทองแม่เหลืองทองรองน้ำสีแดงตรงนี้ก็อยากจะชนะอยากจะมีแม่อยากจะไม่ได้แต่ไม่ได้ซ้อนแต่แม่วันทองแม่วันทองไม่สองใจเหลือนครสวรรค์วัดตะเคียนขยับวัดตะเคียนเลือด
อ๋อ คู่สุดท้ายแม่วันทองไม่สนใจแล้วไม่มัวมองคุณช้างไม่เมืองคุณแผนเอาละเว้ยแม่วันทองไม่เลือกคุณช้างไม่เลือกคุณแผนแต่จะเลือกเล่นเอาแม่เหลืองทองไม่ตกกระเด็นแน่นอนมองตามสายตาแม่เหลืองทองคงไม่ไหวปล่อยให้แม่วันทองเข้า
เส้นชัยครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินครับให้กับเรือ แม่วันทองชนะครับท่านเที่ยวนี้แม่วันทองชนะครับท่านเที่ยวนี้
คู่ต่อไปครับร่องน้ำแดงจะเป็นคนสวยราชบุรีครับเจอกับร่องน้ำน้ำเงินสิงห์สวัยนาวา